สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนอ่านปริศนาคำทายที่เราเขียนไปเมื่อวานนะคะ ว่ามันอ่านและสะกดยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ปริศนาคำทายสะกดคำที่มีสระไอไม้มาลัยนะคะ คราวก่อนเป็นสระไอไม้ม้วน วันนี้สระไอไม้มาลาย ออกเสียงไอเหมือนกันนะคะ เริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง ใส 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 เวลาสะกดก็จะเป็นสอ ไอ ใส สอ ไอ ใส อีกรอบนะคะ ใส สอ ไอ ใส สอ ไอ ใส ข้อสองนะคะ ได้ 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 ดอ ไอ ได ไม้โท ได้ ดอ ไอ ได ไม้โท ได้ ได้ ดอ ไอ ได ไม้โท ได้ ข้อสามนะคะ ไฟ เป็นฝอฝานะคะ ไฟ ไฟ ฝอ ไอ ไฟ ฝอ ไอ ไฟ ไฟ ฝอ ไอ ไฟ ข้อสี่นะคะ ไฟ อันนี้ฟอฟันนะคะ ไฟ ไฟ ฟอ ไอ ไฟ ฟอ ไอ ไฟ ไฟ ฟอ ไอ ไฟ ข้อห้านะคะ ไถ ไถ ถอถุงนะคะ ไถ ถอ ไอ ไถ ถอ ไอ ไถ ไถ ถอ ไอ ไถ ข้อหกนะคะ ไอ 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 อ ไอ ไอ อ ไอ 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 อ ไอ ไอ ข้อเจ็ดนะคะ ไห หอหีบนะคะ ไห ไห หอ ไอ ไห หอ ไอ ไห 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 หอ ไอ ไห อันนี้หอหีบนะคะ เวลาออกเสียงเป็นหอนะ หอ ไอ ไห ข้อแปดค่ะ ไป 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 ปอปานะคะ ไป ปอ ไอ ไป ปอ ไอ ไป ไป ปอ ไอ ไป ข้อเก้านะคะ ไร่ รอเรือไม่เอกนะคะ ไร่ ไร่ รอ ไอ ไร ไม้เอก ไร่ รอ ไอ ไร ไม้เอก ไร่ อีกรอบนะคะ ไร่ ไร่ รอ ไอ ไร ไม้เอก ไร่ รอ ไอ ไร ไม้เอก ไร่ ข้อสิบนะคะ ไข้ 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 ขอ ไอ ไข ไม้โท ไข้ ขอ ไอ ไข ไม้โท ไข้ ไข้ ขอ ไอ ไข ไม้โท ไข้ เวลาอ่านคำศัพท์ก็จะข้อหนึ่งก็เป็นใส ใส ได้ ได้ ไฝ ไฝ ไฟ ไฟ ไถ ไถ ไอ ไอ ไห ไห ไป ไป ไร่ ไร่ ไข้ ไข้ ไปฝึกอ่านนะคะ วันนี้ลาไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ